โยชิ มาลงมา โอ้เขาลงจากต้นไม้ เขานอนอยู่บนนี้นะครับ ที่พำนักของเขา มาลงมา มาข้าให้อาหารมาข้าเตรียมมาให้แล้ว เตรียมมาแล้วเตรียมมาแล้วอ่ะ กินตรงไหนดี เอาตรงนี้อ่ะ ตรงนี้เอาใบไม้เนี่ยอ่ะ กินใบไม้เนี่ย หรือลองถุง ถุงนี้อ่ะ ลองถุงนี้ก็ได้ อ่ะมาเลย กินเลยลูกกินเลย กินเลย ใบไม้ ข้าไม่ได้กวาดดี กินเลย มาเลี้ยงไก่เขาฮ้องแง้วแง้ว เห็นแล้วก็น่าเอ็นดู กินเลยลูก เจอข้าเอ็งอิ่ม นะ เจอข้าเอ็งอิ่มนะลูกนะ กินกินเลย ไม่ต้องกลัวเจอข้าเอ็งอิ่ม เอ็งอิ่มแน่นอนถ้าเจอข้า เสียงนกอะไรร้องเจ้ยแจ้ว ดังเชี่ยวเจ้าเลย ตะวันสาดส่อง แสงทองสาดส่องสวยงามเห็นไหม แสงทองสาดส่องต้นสักทอง สวยงาม สวยครับสวย สวยมากสวยมาก อ๋อ แสงทองสาดส่องสวยงาม วันนี้เขียวขจี สดใส สวยงามครับ บรรยากาศ เช้าเช้า ไอหมอก พร้อมแสงแดดอันอบอุ่นครับ ก่อนไปทำงาน มาบริการ บริวารของเราครับ แฮปปี้ดี